สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัพี่พีนะครับ
บ บิวกิ้นครับ
ถ้าของพีนะของพีชอบลุคนี้เพราะว่าลุคอื่นๆก็จะเป็นลุคที่เป็นไลฟ์สไตล์หรือว่าสีสันสดใสอะไรอย่างเงี้ยก็ลุคที่เป็น formal หรือทางการแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายด้วยอย่างเงี้ยครับ
ก็ผมชอบลุคที่เป็นสีสันนะก็จะเป็นลุคนั้นพีพีจะใส่เป็นสีเหลืองๆใช่แล้วของผมจะเป็นเหมือนออกเขียวๆหน่อยอะไรเงี้ย
สิบอันแรก ปากครับ
ปากครับก็จริงๆพีพีเขาก็เป็นคนที่ปากดูแบบอมชมพูแบบดูสุขภาพดีเลย
จริงๆปากเนี่ยมันเป็นจุดเด่นสำคัญบนใบหน้าเลยอย่างเงี้ยครับปากเขาเนี่ยจะค่อนข้างแห้งแล้วก็ลอกอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะหาอะไรบำรุงให้เขาเสมอครับ นี่เลยครับเป็นตัว CAREMATE Intensive Lip Mask จะช่วยให้ปากอิ่มฟูขึ้นชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ลดความแห้งกร้านเวลาใช้นะครับก็สามารถใช้ได้ตอนกลางคืนด้วยก็คือเราทาเคลือบปากเป็นฟิล์มบางๆได้เลยแต่ว่าเราก็สามารถใช้ตอนเช้าได้ด้วยเพราะว่าเนื้อเนี่ยมันไม่มีความเหนียวมันก็จะพอดีกับตอนเช้าด้วยสำหรับกลิ่นที่พี่ชอบนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ Strawberry Biscuit มันมีกลิ่นเนี่ยเหมือนขนม Strawberry Biscuit เลยแล้วก็มีรสชาติคล้ายๆกันด้วยครับ
จริงๆผมเป็นคนที่ค่อนข้างมีปัญหาเรื่องผิวปากอย่างที่พีพีบอกนะจนมาเจอเนี่ยครับ CAREMATE Intensive Lip Mask นะครับผมของผมเนี่ยเป็นกลิ่น Burnt Caramel นะครับผมก็คือคาราเมลไหม้จริงๆก็คือผมทาก่อนนอนแล้วก็พอเราตื่นขึ้นมามันก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวปากเนี่ยมันออกมาชุ่มชื่นอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยทำให้มันสุขภาพดีขึ้นอีกครั้งอะไรเงี้ยครับตอบโจทย์มากสำหรับคนที่ปัญหาผิวแบบแห้งจัดๆเลยอย่างผม
ครับผมยังไงก็ฝาก CAREMATE Intensive Lip Mask นะครับทั้งกลิ่น Strawberry Biscuit นะครับแล้วก็ Burnt Caramel นะครับผมก็ Lip Mask ที่ช่วยให้ผิวปากแห้งกร้านเนี่ยกลับมานุ่มชุ่มชื้นอีกครั้งครับ
ก็จริงๆ อย่างที่พีพีบอกเลยนะครับสำหรับ Intensive Lip Mask ของทาง CAREMATE เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งแมสก่อนนอนเพื่อที่จะใช้ข้ามคืนนะครับผมรวมถึงการที่เราทาระหว่างวันด้วยเพราะว่ามันก็ไม่เหนียวเหนอะหนะแต่ว่าบำรุงอย่างล้ำลึกนะครับผมเหมาะกับคุณแล้วก็คนที่คุณแคร์มากๆเลยนะครับผมฝากด้วยครับ